สวยครับแล้วลูกนี้เราบล็อกได้เห็นปะตัวไหนว่างมาเลยใส่เลยนี่มีพื้นที่พร้อมสวนกลับเสมอของเรานี่ เบียดไปก่อนดูดิ เห็นไหมพื้นที่พร้อมสวนกลับเสมอแล้วดูดิแล้วดูการสวนกลับดิมันจะไม่โหดได้ไงอะแผนเนี่ยดูดิ เนี่ยครับเห็นไหมดักได้สวยๆละ ค่อยๆเล่นไปครับ เนี่ยค่อยๆต่อเนี่ยตัวไหนว่างเนี่ยใจเย็นเราไม่ต้องรีบไปสวนครับเนี่ยค่อยๆเล่นตัวไหนว่างเรากดส่งกดส่งปกติเลยครับเนี่ย เห็นไหมกดส่งให้มันเข้าช่องเนี่ยเห็นไหมแล้วลองดูดิเนี่ยโอ้โหดูดิเอา มันเข้าได้ไง กราบสวัสดีมิตรรักแฟน JuJiJa ทุกท่านกลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ JuJiJa Gamer นั่นเองนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมครับในที่สุด JuJiJa ก็ได้ขึ้นมาดาวดำเป็นที่เรียบร้อยในซีซั่นที่สิบสองนี้คุณผู้ชม อาจจะเดือดนิดนึงผมรู้สึกว่าซีซั่นนี้แบบว่าคนเล่นเก่งเยอะมาก นะครับก็ผมแพ้ไปทั้งหมดยี่สิบสองเกมนะ เสมอเก้าแล้วก็ชนะห้าสิบถือว่า ใช้ได้อยู่เดือดอยู่เหมือนกันนะครับซีซั่นนี้เดี๋ยวจุจะพาไปชมหน้าตาแผนที่ใช้ขึ้นดาวดำในซีซั่นนี้นะครับ และแผนที่ JuJiJa ใช้ในการขึ้นดาวดำซีซั่นนี้ก็คือแผน สี่ หนึ่ง สอง สาม นั่นเองคุณผู้ชมครับ ในส่วนหัวหน้าโค้ชนะครับก็ใช้เป็นพี่คนนี้เลยนะครับกดที่แผน สี่ หนึ่ง สอง สาม นะครับแล้วก็เลือกคนนี้เลยก็จะได้เป็นในเรื่องของ สปีดต้นแล้วก็เพิ่มความแม่นยำในเรื่องของการยิงนั่นเองนะครับ มาดูกันที่แผนสักนิดนึงแผนและตำแหน่งนะครับในส่วนของกองหน้านะครับใช้เป็นกองหน้าตัวเดียว นะครับในส่วนกองหน้าใช้เป็นกองหน้าตัวเดียวนะแล้วก็ทางปีกซ้ายปีกขวาใช้เป็น แอล ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู นะครับถ้าใครใช้เป็นนักเตะสองเท้าได้ยิ่งดีนะครับกองหน้าก็เช่นกันนะครับผมในส่วนของ กองกลางนะครับใช้เป็น แอล ซี เอ็ม อาร์ ซี เอ็ม นะครับหรือพูดง่ายๆว่าเป็น ซี เอ็ม สองตัวนั่นเอง นะครับเป็นตัวสองเท้าหมดก็จะดีนะครับเนี่ยจะสังเกตได้ว่านักเตะสี่ตัวของจูในแผงนี้เป็นนักเตะสองเท้าทั้งหมดนะครับในส่วนของกลางรับนะครับแผนนี้เราเล่นกลางรับตัวเดียวนะครับเล่นกลางรับเพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับในส่วนของแผงหลังก็แบ็กซ้ายแบ็กขวาสองตัวแล้วก็เซนเตอร์แบ็กสองตัวเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวจุจะพาไปชมวิธีการเล่นของแผนนี้ว่าเล่นสไตล์ประมาณไหนนะครับเจาะประมาณไหนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันท้ายคลิป สวยครับเก็บบอลไว้ก่อนนะครับใจเย็นเนี่ยค่อยๆส่งเล่นไปก่อน มีตัวปุ๊บเราค่อยให้นะครับเนี่ยออกปีกปุ๊บ กระชากไปก่อน ใจเย็นนะครับหลอกล่อตัวกลางวิ่งเข้ามา แล้วก็ส่งแล้วก็ยิง
ฮะ ผมไม่ได้ส่งตัวนี้แต่ว่ามันมีตัวที่พร้อมยิงอยู่เสมออะ
สวยครับ ตรงนี้เราก็ค่อยๆเซตไปเนี่ยนะครับอย่างที่บอกเราไม่ต้องรีบเล่นนะครับแผนเนี่ย มันจะขึ้นเกมด้วยตัวที่ว่างเสมอนะครับ ตัวไหนว่างเราส่งตัวนั้นขึ้นเกมช้าไม่เป็นไรนะครับมีจังหวะมีอะไรส่งให้เราขึ้นแน่นอนนะครับเนี่ยเห็นไหม
มีจังหวะพลิกเราพลิกแล้วก็สับพลิกแล้วก็สับพลิกแล้วก็สับ
และลูกนี้เปิดมาสวยๆ โอเค และลูกนี้สวยครับ ดักไว้ได้เราเล่นกันแบบดุดันนิดนึงคุณผู้ชมและจะทำการการเด้น ค่อยๆเข้ากลางแล้วออกปีกไป นะครับเนี่ยเข้ากลางแล้วออกปีกออกปีกไป สวยๆหน่อย แล้วก็เปิดโหม่งมาดูแล้วก็โหม่ง
มันก็เปิดโหม่งได้อยู่นะไอแผนเนี้ยจะว่าไปก็อืม
เล่นไป ให้มาเข้ากลางมาสวยๆ เข้ามาแบบเพลินๆให้เข้ามาหลอกล่อหลอกล่อสักเล็กน้อย หลอกล่อไปครับไปครับแล้วเปิดแล้วก็
อ่าผมนึกว่าจะยิงแต่ว่ามันพุ่งโหม่งเข้าไปเฉยเลย
สวยครับลูกนี้เราก็ดักบอลแบบสวยงามเนี่ยครับพอได้เราก็ไม่ต้องรีบสวนกลับเห็นไหม ส่งเข้ากลางครับเข้ากลางออกไปมันจะมีตัววิ่งเข้ามารับบอลอยู่เรื่อยๆครับเราค่อยๆเลือกส่งเอานะ แล้วเราก็ลองดู power shot
ก็เข้านะครับขอให้มีที่ว่างนะฮะ
เนี่ยครับเราเริ่มเซตบอลเนี่ยขึ้นกลางไปเห็นปะเนี่ยให้ปุ๊บเนี่ยบังบังก่อนใจเย็นเนี่ยเดี๋ยวมันมีตัววิ่งครับเห็นปะพอมีตัววิ่งปุ๊บเราก็รอได้เลยเนี่ย จังหวะไหนเราเข้าทำได้เราก็ใส่แล้วเราก็ลองยิงดู
นี่ก็ได้นะครับมันมีโอกาสให้เราได้ยิงเยอะนะครับสำหรับแผนนี้นะ
นี่ เนี่ยครับเราดักบอลได้เราไม่ต้องรีบนะครับเนี่ยกองหน้าวิ่งหาช่องปุ๊บเราก็เอาเลยแล้วก็ลองดูนะครับ
ก็สวยงามเหมือนกันแผนนี้ ก็ไม่ธรรมดา
เนี่ยเราก็เซตบอลไปนะครับเข้ากลางแผนมันเล่นได้หลากหลายอยู่ครับเนี่ยเข้ากลางทำช่องปุ๊บเนี่ยหลุดละออกปีกได้แล้วก็ส่งแล้วก็ยิง
ก็ได้เหมือนกันนะครับมันมีวิธีการเล่นที่หลากหลาย มาครับจังหวะนี้นี่ไง เราเบียดได้นิดหน่อยมา ส่งออกปีกมาครับนี่ first touch ไป ค่อยๆเล่นนะครับจังหวะนี้ออกปีกออกน่องได้ตัดเข้ากลางปุ๊บแล้วลองปั่น
ก็สวยงามเหมือนกันมันก็เล่นได้หลากหลายอยู่
และลูกนี้เราตัดได้ครับคุณผู้ชมไปแล้วแล้วขอญาตวัดเลยทิ้งหน้าไว้ตัวเดียวขอญาตวัดหน่อยขอญาตวัดหน่อยวัดหน่อยเฮ้ย แล้วก็เปิดมาลูกนี้
เอาเข้าไปจนได้นี่คือการการเด้นที่สมบูรณ์แบบของแผนนี้
มาครับ เรามาเริ่มเซตกันใหม่เข้ากลางมา ลูกนี้สวย แล้ว power shot ลูกนี้โอ้โหคุณผู้ชมนี่แหละถ้ามีพื้นที่ว่างแผนนี้มันก็ power shot ได้ สวยครับแล้วลูกนี้เราบล็อกได้เห็นไหมตัวไหนว่างมาเลยใส่เลยนี่มีพื้นที่พร้อมสวนกลับเสมอของเรานี่ เบียดไปก่อนดูดิ เห็นไหมพื้นที่พร้อมสวนกลับเสมอแล้วดูดิ
แล้วดูการสวนกลับดิมันจะไม่โหดได้ไงอะแผนเนี่ยดูดิ
แล้วลูกนี้เราออกบอลจากผู้รักษาประตูเห็นไหมเราแบบสวนกลับแบบไม่ต้องเร่งรีบนะครับ สวนกลับแบบชิวๆอ่ะตัวมันเยอะนะครับพร้อมสวนอยู่ละนะครับ ดูดิให้ดิให้แล้วยิงดิ
ดูดิเนี่ยมันคือแผนการสวนกลับนะนี่มันเล่นได้หมดเลย
เนี่ยครับเห็นไหมดักได้สวยๆละ ค่อยๆเล่นไปครับ เนี่ยค่อยๆต่อเนี่ยตัวไหนว่างเนี่ยใจเย็นเราไม่ต้องรีบไปสวนครับเนี่ยค่อยๆเล่นตัวไหนว่างเรากดส่งกดส่งปกติเลยครับเนี่ย เห็นไหมกดส่งให้มันเข้าช่องเนี่ยเห็นไหมแล้วลองดูดิเนี่ย
โอ้โหดูดิเอา มันเข้าได้ไง
เนี่ยครับค่อยๆพอเราดักบอลได้อย่าไปรีบสวนเนี่ยตัวไหนวิ่งอ่ะเนี่ยว่างๆเนี่ยส่งได้เลยครับเนี่ยเห็นปะ เห็นไหมดูรูปแบบมันดิรูปแบบของแผนเห็นปะ เนี่ยครับดึงไว้นะ ดึงไว้ไม่ต้องรีบนะครับแล้วก็เปิดแล้วก็ยิง
อ่ะแล้วมันก็เข้าเฉยเลยคุณผู้ชม
โอเค ลูกนี้เราดักได้ครับเห็นไหมดูทางปีกขวาเห็นปะ มีตัวพร้อมวิ่งหนุนปาดไปเสาไกลนู่นน่ะ
แต่ว่าไม่ถึงตัวไกลไงแต่ว่าปาดไปเสาไกลแต่ว่าตัวใกล้ยิงไง
ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับไฮไลท์หรือวิธีการเล่นแผนนี้เล็กๆน้อยๆนะครับก็เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องตำแหน่งก่อนดีกว่า นะครับในส่วนของหน้าเป้าตรงเนี้ยนะครับผมอยากให้เพื่อนๆที่นำแผนนี้ไปใช้นะครับหน้าเป้าตัวนี้ต้องเป็นตัวที่มีความเร็วแล้วก็หาช่องดี นะครับเพราะว่าจะเป็นหน้าตัวเดียวเลยที่ต้องคอยแบกภาระไว้ทั้งเรื่องการพักบอลส่งคืนกลางการเก็บบอลการเบียดบอลอะไรอย่างนี้จบสกอร์คมๆได้ยิ่งดีสองเท้าได้ก็ยิ่งดีนะครับแต่ว่าขอเร็วๆสักตัวหนึ่งนะครับขอเร็วๆเลยครบเครื่องเร็วๆเลยสักหนึ่งตัวนะครับผม ในส่วนของปีกซ้ายปีกขวาของเราในแผนนี้นะครับก็จะเล่นในรูปแบบของการมีอิสระนะครับจะ ตัดเข้ามาบ้าง จะอยู่ริมเส้นบ้าง แล้วแต่ว่าจังหวะไหนควรจะทำยังไงซึ่งเขาจะเป็นตัวทำเองนะครับซึ่งเขาจะยืนริมเส้นก็มีหรือแม้แต่ว่าเขาจะวิ่งตัดเข้าในก็มีนะครับในตำแหน่งนี้ผมแนะนำเป็นตัวสองเท้าเปิดบอลได้ดีๆยิ่งดีนะครับตัดปั่นได้ก็ยิ่งดีนะครับเพราะว่าแผนนี้จะเปิดโหม่งก็ได้จะตัดปั่นก็ได้นะครับขอเป็นตัวสองเท้าไว้เลยนะครับของแผนนี้จะสวยงามมากนะครับ อีกหนึ่งหัวใจสำคัญนะครับของแผนนี้เลยคือตำแหน่งสองตำแหน่งนี้ครับ ซึ่งสองตำแหน่งนี้นะครับเขาจะวิ่งอย่างนี้ฮะเขาจะวิ่งตรง นะครับเขาจะวิ่งตรงไปในพื้นที่ว่างเสมอเสมอ เพราะฉะนั้น ตำแหน่งสองตำแหน่งนี้ถ้าในทีมของใครมีตัวที่ยิงไกลดี ปั่นบอลได้ดี จะได้เปรียบมาก นะครับเพราะว่าแผนนี้มันค่อนข้างที่จะ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีการยิงจากระยะไกลมากขึ้นนะครับพูดง่ายๆเลยสามารถยิงไกลสามารถปั่นไกลได้ง่ายนะครับแผนนี้นะสำหรับแผนนี้นะเพราะนั้นวางเป็นตัวสองเท้าที่ยิงไกลดีๆปั่นบอลดีๆได้จะสวยงามมากนะครับ ในส่วนของกลางรับนะครับซึ่งแผนนี้เป็นแผนที่มีกลางรับตัวเดียวเพราะฉะนั้นผมอยากให้เป็นตัวที่เข้าปะทะดีๆนะครับเอาเรื่องของการเข้าปะทะเป็นหลักเลยนะครับเรื่องการเข้าปะทะการเบียดการชนนะครับสิ่งที่รองลงมาที่จะดีก็คือเรื่องของการยิงไกล นะครับถ้ามีสองอย่างนี้อยู่ในตัวเดียวได้ก็จะเป็นเรื่องดีเช่นกัน นะครับผม ในส่วนของแบ็กซ้ายแบ็กขวาสองตัวนี้ผมจะเซตให้เขาเติมเกมขึ้นไป นะครับไปเล่นเกมบุกด้วยเพราะฉะนั้นให้มองว่าเป็นตัวเปิดบอลที่ดีได้ด้วยยิ่งดียิ่งดีมากๆนะครับเบียดเข้าปะทะก็ดีนะครับ ในแผนนี้ขอญาตเลยนะครับให้เบียดชนดีวิ่งช่วยเกมรุกเกมรับนะครับผม ในส่วนของเซนเตอร์ก็ ขอมีความเร็วแล้วกันมีความเร็วแล้วก็เบียดชนดีๆได้ก็ยิ่งดีนะครับ ในส่วนของแท็คติคทีมนะครับผมก็จะเล่นเป็นแบบสมดุลนะก็คือจะไม่รับลึกแล้วก็จะไม่ดันสูงเกินไปนะครับ ส่วนการเล่นแนวกว้างในเกมรับก็จะตั้งไว้ประมาณสี่นะครับเพราะว่าผมไม่อยากให้เขายืนห่างกันเกินไปเพราะว่ายิ่งเรามีเกมรับกลางรับตัวเดียวเนี่ยมันจะทำให้ มันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเจาะเข้ามาในส่วนของตรงกลางง่ายนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเน้น รวมเป็นกลุ่มเป็นก้อนไว้ในส่วนของตรงกลางนะครับเกมรับมันก็จะแน่นๆหน่อยแต่ต้องระวังเรื่องของการถ้าคู่แข่งเขาออกปีกอะไรอย่างนี้นะครับแต่ผมว่าตั้งไว้ประมาณสี่นี่ไม่ไม่ได้หุบเข้ามาเยอะนะครับไม่น่าเกลียดนะครับประมาณนี้กำลังสวยนะฮะในส่วนของการเล่นแนวลึกผมก็เอาไว้สี่นะครับคือไม่ถอยลงไปลึกเกินแล้วก็ไม่ดันขึ้นไปสูงเกินเพราะฉะนั้นมันจะอยู่กลางๆนะครับลดโอกาสของการยิงไกลนะครับแต่ว่าไม่ใช่เขาจะยิงไม่ได้เลยนะแต่ว่ามันแค่ลดโอกาสนะครับคือเราไม่ถอยไปรับลึก ให้เปิดโอกาสให้เขายิงไกลก็โอเคแล้วนะครับ ในส่วนของการเล่นเกมบุกผมจะตั้งไว้แบบสมดุลนะ คือเราจะเซตเกมไม่ได้เร็วมากเราจะเน้นสไตล์การต่อบอลเป็นหลักนะครับไม่ได้ เอ่อไม่ได้รีบเล่นการสวนกลับแล้วก็ไม่ได้รีบบุกนะครับเราจะเล่นแบบสมดุลสมดุลส่งให้ตัวที่ว่างนะครับต้องท่องเอาไว้เลยส่งให้ตัวที่ว่างที่สุดแล้วมันจะมีการเข้าทำเองนะครับในส่วนของการเล่นแนวกว้างก็จะตั้งไว้สี่นะครับก็คือไม่ให้ยืนห่างกันเกินไปแล้วก็ไม่ให้ยืน ไม่ให้ยืนชิดกันเกินไปมันก็จะเป็นรูปแบบกลางๆนะครับเอาไว้สักสี่เนี่ยกำลังสวยนะฮะ ส่วนการเล่นในกรอบผมก็จะตั้งไว้เจ็ดนะครับเพราะว่าแผนนี้เวลาทำเกมบุก ต้องให้สอดแทรกขึ้นไปในกรอบของฝั่งตรงข้ามพอสมควรนะครับก็จะเล่นไว้ประมาณเจ็ดนะฮะส่วนเตะมุมสองฟรีคิกสองนะครับแล้วก็รูปแบบทีมเป็นแบบปกตินั่นเองนะฮะมาดูในส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือแท็คติคนักเตะครับคุณผู้ชมนะฮะกองหน้า ผมจะเน้นทะลุช่องนะครับผมจะไม่ให้เขาหาช่องว่าง นะครับหลายคนต้องสังเกตว่าถ้าเกิดให้กองหน้าตัวเดียวเนี่ยหาช่องว่างเนี่ย มันจะวิ่งอยู่แถวๆเนี่ยมันจะออกไปบางทีมันไปโผล่อยู่ริมเส้นบ้างไปนู่นไปนี่บ้างผมเลยตัดปัญหาผมอยากให้เขาอยู่แค่ตรงกลางตรงนี้แหละให้เขาคอยวิ่งทะลุช่องแบบตรงๆแค่นั้นนะครับผมก็เลย ตั้งตรงนี้เป็นแบบเน้นแบบทะลุช่องนะครับเขาก็จะยืนอยู่ในพื้นที่แค่ตรงนี้ นะครับ ในส่วนของปีกซ้ายปีกขวาอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยผมตั้งให้เขาเป็นตำแหน่งอิสระเห็นไหมครับ ซี ซี สาม เนี่ยเพราะฉะนั้นการเล่นของเขามันจะขึ้นอยู่กับว่าแผนของฝั่งตรงข้ามเป็นยังไงถ้าแผนของฝั่งตรงข้ามใช้แบ็คเติมเกมบุกด้วยปีกเราเล่นสบายเลย นะครับเขาหาพื้นที่ว่างสวนกลับได้สบายเลย นะครับในส่วนเดียวกันถ้าเกิดว่า เขาเล่นเกมรับไอ้พวกปีกพวกเนี้ยมันก็จะวิ่งหาพื้นที่ที่ดีที่สุด เพื่อให้เราส่งบอลได้ง่ายมันจะวิ่งตัดก็ได้ตัดเข้าในก็ได้มันจะวิ่งตรงก็ได้มันจะยืนริมเส้นก็ได้มันจะอยู่ในพื้นที่ที่สามารถรับบอลได้นะครับในส่วนของ กองกลางตรงนี้ก็ผมก็ให้เป็นแบบไม่ยึดตำแหน่งนะผมจะให้เขาคอยเคลื่อนที่หาพื้นที่ว่างเสมอๆแล้วครับแล้วก็ให้วิ่งเข้าสอดแทรกเข้าไปเล่นในกรอบเขตโทษเพราะว่าถ้าเกิดว่าพวกนี้เปิดเข้ามาอย่างน้อยมีตัวหม่งแน่นอนสามตัว นะครับเขาจะเข้าไปยืนอยู่แถวๆนี้แหละนะครับพร้อมหม่งแน่นอนนะฮะในส่วนของกลางรับตัวเดียวก็จะไม่ให้เขาดันสูงจะให้เขาอยู่ในพื้นที่ตรงกลางนะครับคือไม่ต้องไปบุกเลยนะครับ แล้วก็ตั้งเป็นดูแลพื้นที่ตรงกลางนะครับเวลาเล่นเกมรับเขาก็จะโซนๆอยู่แถวๆนี้นะ ในส่วนของแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับก็จะให้วิ่งเติมเกมแบบ ค่อนข้าง ดูเดือดนิดนึงแต่ว่าอาจจะไม่ขนาดนั้นเพราะว่าเราเล่นรูปแบบเกมเป็นแบบสมดุลนะครับการเติมเกมของแบ็กซ้ายแบ็กขวาเนี่ยมันจะเป็นไปตามรูปแบบเกมนะครับมันจะเติมก็ต่อเมื่อมีพื้นที่ว่างจริงๆหลังมันจะไม่ลอยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ JuJiJa ทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ